นะคะ สามารถบริการตรงนี้ได้เลยนะคะเรื่อยๆค่ะ
ทำได้เลย ปีหน้าเราเล่นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยปุ๋ยเคมีไม่ต้อง
แข่งตามอายุ
ในช่วงปลายฤดูฝน ฤดูหนาว เป็นช่วงที่มีสภาพแวดล้อมและอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเกิดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคไหม้ของข้าว และจะพบว่ามีการระบาดของโรคไหม้ข้าว สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการระบาดของใบไหม้ข้าวตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และเกษตรจังหวัดขอนแก่น ที่ให้ความสำคัญและตระหนักในปัญหาที่จะเกิดขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ จึงได้จัดงานวันรณรงค์การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในนาข้าว เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ การป้องกันกำจัดโรคใบไหม้ข้าว ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ส่งเสริมการวางแผนการผลิต การใช้องค์ความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตข้าว เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ณ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ด้านไรนาสวนผสม ของนายทักชัย อัคฮาด หมู่ที่สอง ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ โดยมีนายปิตานนท์ปัญญา นายอำเภอบ้านไผ่ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน และมีนายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ โดยภายในงานมีเกษตรกรจากสมาชิกแปลงใหญ่ข้าว เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ผู้นำหมู่บ้าน และเกษตรกร รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน และมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เข้าร่วมจัดแสดงนิทรรศการ และถ่ายทอดความรู้ สามหน่วยงานได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่น สาธิตและถ่ายทอดความรู้ การผลิตขยาย และการใช้ชีวพันธุ์ ควบคุมศัตรูพืช รวมถึงแมลงศัตรูธรรมชาติ สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น สาธิตและถ่ายทอดความรู้ การปรับปรุงบำรุงดิน โดยการใช้ปุ๋ยพืชสด สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ให้บริการคลินิกพืช และคลินิกดิน จากการจัดงานครั้งนี้ เกษตรกรได้เห็นความสำคัญของการใช้ชีวภัณฑ์หรือเชื้อราไตรโคเดอร์มาในการควบคุมโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคไหม้ข้าวในระยะกล้าจนถึงระยะออกรวง เนื่องจากเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา รวมถึงช่วยส่งเสริมให้ต้นข้าวแข็งแรง ทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชได้ อีกทั้งเกษตรกรสามารถผลิตและใช้เองได้ และยังมีความปลอดภัยสูงต่อเกษตรกรผู้ใช้ ต่อผลผลิตและสภาพแวดล้อม เกษตรกรจึงนำมาเป็นทางเลือกสำหรับการวางแผนการผลิตเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตข้าวในโอกาสครั้งต่อไป
ครับเพราะว่านี่แหละที่บอกว่า ถ้าว่าน้ำนี้ไอ้ใบไม้นี่ที่นะเขาต้องไปเป็นฟองก็ได้นะครับ เชื่อเชื่อเมื่อวานเนี่ย เอา